สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตประการแรกคือ
สุขภาพต้องแข็งแรง
เจริญธรรมสำนึกดีผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ณ บวรสันติอโศก นวมินทร์กรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมส่งเสริมการสร้างชีวิตสุขภาพดีกับจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เพื่อให้ผู้ได้รับการอบรมนะคะ มีสุขภาพที่ดีตามหลักการแพทย์วิถีธรรม เทคนิค เก้า ข้อ หรือยา เก้า เม็ดค่ะ
วันนี้เรามีผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ ได้ดูแลร่างกายโดยใช้หลักการแพทย์วิถีธรรม จนหายจากโรคดังกล่าวและร่างกายแข็งแรง ท่านจะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การดูแล ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่เล็กเป็นใครมาจากไหนคะ แต่เรามาเล่าประสบการณ์ของเอ่อการที่เรามารู้จักกันในค่ายเนี่ยค่ะ เป็นมายังไง
แนะนำตัวก่อนละกันนะคะชื่ออัชราทิพย์ริ้วศักดิ์ศรีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเล็ก อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ เดิมทีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เอ่อทำหน้าที่เป็นพวก พนักงานธุรการค่ะ ทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร
อืมค่ะ
ค่ะ
ในการทำงานนี่มีความเครียดไหมคะ
มีค่ะ มีมากค่ะ
แล้วพี่เล็กอะค่ะ ได้เป็นโรคกรดไหลย้อนมานานเท่าไหร่
ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นเป็นอายุประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดปีอะค่ะ
อืม สิบกว่าปีที่แล้ว
ประมาณ ค่ะ
สิบปี แล้วอาการของกรดไหลย้อนที่พี่เล็กเป็นนะคะ มีความทุกข์ทรมานมากไหมคะ
มากถึงขั้นกับว่าจะวางร่างวางขันเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ หายใจไม่ออกค่ะ แน่น เวลานอนหายใจไม่ออกแน่น ไม่ใช่นอนอย่างเดียวค่ะ ไปไหนแล้วแต่บางทีอยากมันมันจะขึ้นมาแล้วมันแน่นแล้วหายใจไม่ออกมันมันเหมือนมันจะตายเหมือนคนมาบีบคอตลอดเวลา
อืมอืมค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ที่เราป่วยนะคะสิบปีอะค่ะ เราได้ไป หาคุณหมอหรืออะไรดูแลทางด้านไหนไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกอาการเราไม่รู้ว่าเป็นกรดไหลย้อน อันนี้เป็นวิบากกรรมเลยนะคะเราไม่รู้
อืม
เราไม่รู้เสร็จแล้วเราก็ เราก็ไปหาตามอาการ คือตอนแรกจะมีอาการของหัวใจเต้นเหมือนคนมากระชากหัวใจอะแรงมาก
อืม
บึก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  เราก็ไปหาหมอ เอ่อ หมอโรคหัวใจค่ะ ทีนี้หมอโรคหัวใจอันนี้คือวิบากกรรมเลยนะ ไม่ถามอะไรเลย
อืม
บอกว่าเป็นหัวใจ เต้นแบบเต้นหนักมากแบบมันเหมือนมันใครกระชากหัวใจ
อืม
ให้ยาไปกินมาลดการเต้นหัวใจให้ช้าลง แต่ในยานั้นน่ะมันมีข้อ
อื ม
เออบอกว่าระวังพลัดตกหกล้ม
อืม
เสร็จแล้วในที่เราเป็นเนี่ยนอกจากว่ามีอาการหัวใจไอ้นี้แล้วเรามีอาการเวียนหัวบ้านหมุน
อืม
เพราะว่าเป็นโรคพวกนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องลม
อืม
ค่ะก็ส่งไปที่แผนกสมอง
อืม
หมอก็ไม่ได้อะไรเลยพูดเลยอ๋อเป็นโรคหินปูนในหู
อืม
ไปนอนเอาหัวโยกใส่หมอนเลยเปิด YouTube ดูนี่นี่คือหมอสมองนะคะเปิด YouTube ดูแล้วเป็นโรงโรงพยาบาลระดับห้าดาวของกรุงเทพด้วย
อืม
อันนี้บอกว่าเราก็เอ้ยทำไมหมอรักษางี้คือแต่ละคนนี้ไม่ถามที่มาที่ไปแล้วก็รักษาไปอาการทั้งนั้นเลย
อืม ค่ะ
บอกเอายาไปกินเลย
อืม
โรคเกี่ยวกับสมอง
อืม
เม็ดละพันจ่ายสิบเม็ดหมื่นหนึ่ง
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ เอาไปกินแล้วก็ ให้หมอโรคหัวใจเนี่ยให้เราเช่าเครื่องเทสการเต้นของหัวใจนะคะ
อืม
ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง ห้าพันบาท
อืมอืม ต่อวันวันละห้าพัน
พกติดใช่เอาไปทำงานก็นอนทั้งนอนทั้งมาทำงานพกติดไปทั้งวัน
อ่า อื มโอ้ทรมานเนาะ
วัด การเต้นหัวใจค่ะแล้วก็ ปรากฏว่าพอเรากินยาของหมอที่เกี่ยวกับทำให้หัวใจเราเต้นช้าลง
เป็นช้าค่ะ
มันมีอาการเอฟเฟกต์เวียนหัวบ้านหมุนอย่างหนัก
อ่า ค่ะ
เนี่ยเราเคยเราเคยเป็นโรคนี้แล้วเรากลัวมากก็ไป admit อีกโรงพยาบาลหนึ่งใกล้บ้าน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าพอเป็นเสร็จแล้วทีนี้ หลานได้ยินข่าวหลานโทรมา บอกว่า น้าเล็กน้าเล็กน้าเล็กเป็นอาการยังไงไหนเล่าให้ฟังดิพอเล่าเล่าปุ๊บคือเขาก็เป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันก็บอก
อืม อืม
โอ้ยน้าเล็กเป็นกรดไหลย้อนละ
อืม
อ่าทีนี้เราก็รู้ละอ่าเราเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราวันเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะไปหาหมอแผนกเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ที่ที่แผนกนี้มีสองห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะจะหมอไม่มามาห้องนี้อันนี้ยังยังวิบากยังไม่จบนะคะขนาดเจอหมอแล้วนะคะ เราก็ไปรักษาก็ถามหมอว่าเรามีอาการเนี่ยกรดไหลย้อนก็จริงแต่ทำไมหัวใจเราเต้นแบบมันสั่นกระชากเหมือนคนมากระชากหัวใจเราหมอบอกว่าคุณอยากเป็นโรคหัวใจหรืออยากเป็นกรดไหลย้อนเอ้า
<laughs> ให้เราเลือกด้วย
บอกดูดิเออแล้วหมอพูดแบบใส่อารมณ์นะกับเราอ่ะคุณจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อ ทำไมหมอพูดอย่างนี้เอายาไปกิน มาหาเนี่ยครั้งละห้าอาทิตย์ละห้าพันนะคะต้องมาทุกอาทิตย์
อืม ค่ะ
ต้องมากินกินแล้วมันแบบอาการที่ทรมานของเราไม่หายคือมันแน่นแล้วหายใจไม่ออกทีนี้มีอยู่วันหนึ่งอันนี้วิบากใกล้จะนั่นแล้ว
อืม อืม เจือจางแล้ว
ใช่ ก็ไม่ได้มาตามนัดหมอนี้แต่มาอีกวันหนึ่งมาเจออาจารย์หมอ
ค่ะ อืม
ที่รักษาโรคนี้ก็เข้าไปคุยคนนี้อาจารย์พูดดีเลยอาจารย์ใจดีมากอาจารย์ก็ถามมาว่าหัวใจนี้ที่มันเต้นกระชากกระชากเงี้ยมันเกิดจากอะไรบอกโอ้
อืม อืม
มันเป็นเหมือนกับน้ำกรดมันวิ่งขึ้นมาน้ำย่อยอะค่ะมันวิ่ง
อืมน้ำย่อยน้ำย่อย
วิ่งแล้วมันก็เหมือนผ่านหัวใจด้วยมันกระแทกอะค่ะ
อืมค่ะ
นะคะเสร็จแล้วเขาอาจารย์ก็ให้ยามากินก็ดีขึ้นแต่ว่าระบบขับถ่ายมันไม่ค่อยดี
อืม
นี้เราก็มาดูเขาจะให้มาทั้งกล่องเลยนะยาแล้วก็ดูสลากยาอ่านแล้ว
อืม
มีผลมีผลกับอวัยวะภายในมีโรคแทรกซ้อนเยอะ
อืม อืม
ทีนี้เราก็มานั่งนึกเออเราก็ต้องรีบหายแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า ยามันอันตรายมาก
มีผลข้างเคียง หลายอย่าง
เออก็เลย
อืม
รู้จะทำยังไงทีนี้ก็เลยไปเปิด Google วิธีรักษาเปิดพันทิปคนที่เคยเป็นอาจจะมาแชร์ประสบการณ์
อันนี้ที่ดูนี่คือดูเรื่องกรดไหลย้อนใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ นะคะก็เลยมาหา
ค่ะ
ปรากฏว่าก็มีเภสัชพูดถึงว่ากรดไหลย้อนไม่มียารักษาหายต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเท่านั้น
อืม อืม
แล้วก็จะมีเข้าไปอ่านในพันทิปคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะเขาก็เขียนประสบการณ์คือว่าหลังจากที่กินข้าวทุกมื้อจะต้องเดินครึ่งชั่วโมง
อืม
และถ้าเกิดว่าเดินแล้วมีการผายลมจะถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
ค่ะแล้วก็นำตรงนั้นมาใช้
อืม
ทีนี้ก็ ตอนระหว่างที่เราพอเรารู้แล้วเราเป็นนี่ อาหารการกินเราก็จะกินแต่เกาเหลาเพิ่มผัก
อืม
ใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นอาจจะกินสักสองลูกเน้นผักแล้วก็กินข้าวกินไม่ปรุงเลยค่ะจืดๆค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วก็ เอ่อ ตอนเย็นถ้าตอนเย็นเนี่ยก็ต้มบวบ บวบลายบวบงูบวบอะไรอย่างเงี้ยบวบบวบหอม
ค่ะพี่เล็กขอโทษนะคะตอนเนี้ยรู้จักกับแพทย์วิถีธรรมหรือยังตอนที่ต้มผักกินเนี่ยค่ะ
เป็น รู้
รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมหรือยังอันนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ
รู้รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ ค่ะ
ก็คือคือพอดีว่าเอ่อ step ของพี่เล็กคือที่ไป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 พบหมอเนี่ยมันพบหลายท่านไงคะคราวนี้ตอนช่วงไหนจังหวะไหนที่พี่มาเจอกับแพทย์วิถีธรรมอะค่ะ ถึงได้มาหันมากินผักเป็นหลักด้วย
ก็
ค่ะ
เอ่อที่มีบอกว่าให้กินยาผักลิบเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราต้องไปทำงานแต่เช้าเราไม่สามารถกินเช้าได้เรามากินตอนเย็นคือไม่กินข้าวแต่เรามากินผักต้มอย่างเดียวให้มันเบาท้องที่สุด
อ่า อืม อ๋อ เอออ่าค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วมันก็ไม่แน่นแล้วก็เพื่อที่ต้องการให้มันถ่าย
อืมอืม อืมตอนนั้นคือรู้จักกับแพทย์วิถีธรรมทาง
ค่ะ YouTube ค่ะ
YouTube อ๋อ
คือ YouTube อย่างเดียวเลย
อ๋อก็คือสิบกว่าปีที่แล้วที่ใช้ทั้งผสมผสานระหว่างแผนแผนปัจจุบันแล้วก็แผนทางเลือก
ค่ะ
ของแพทย์วิถีธรรมถูกไหมคะอ๋อก็คือใช้สองอย่างประสานกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าใช้ทางอาจารย์อย่างเดียวมันจะไม่ลดความทรมานมันต้องการแบบฉับพลัน
อืม ใช่ใช่เพราะบางอาการเนาะอ๋อ
ช่วยให้เราตั้งตัวได้ตั้งตัวได้ในการที่เราจะมาทำตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นมันก็มันตั้งตัวไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วตอนนั้นที่ว่าดูใน YouTube เนี่ยค่ะได้ดูของแพทย์วิถีธรรมนี่ดูอาจารย์หมอเขียวอะไรยังไงบ้างคะความรู้อันไหนที่พี่ดูแล้วพี่รู้สึกว่าได้เอามาใช้อะค่ะ
เออก็เกี่ยวกับเรื่องสำนึกผิดอโหสิกรรมจะมีคืน
อ๋อบทของธรรมะใช่ไหมคะ
คืนก่อนที่จะรู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนยังไม่พบอาจารย์ไอ้ยังไม่พบกับ
อ่า ค่ะ
คุณหมอที่รักษาโรคทางเดินอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็นอนแล้วมันทรมานมันหายใจไม่ออก
อืม
แต่ละคืนนี่มันนอนทุกทรมานมากก็
ค่ะ
นึกถึงขออโหสิกรรม
ค่ะ
สำนึกผิดขออโหสิกรรมสิ่งที่เราเคยทำอะไรกับใครมาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอืม
ขออโหสิกรรมเผื่อว่าคืนนี้เช้าต่อไปเราจะอาจจะไม่ได้ฟื้นกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณสังขารร่างกายเซลล์ทุกเซลล์
อืม อืม วางร่างตัวเองเรียบร้อยเลย
ธาตุอะไรอะไรเงี้ยเออ นะคะ
พี่เล็กเคยได้ฟังวังล่างวังขันไหมคะ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ตอนนั้นยังไม่เจอนะคะวางร่างวางขันแต่มาเจอตอนหลังคือซื้อหนังสือ
อืม
แล้วตอนหลังมาเมื่อเช้าเห็นคุณเชงอะไรบอกว่าเขาลบไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะก็ พยายาม ปรับมาเรื่อยๆมันต้องใช้เวลามากๆค่ะเพราะมันเป็นเหมือนกับมันไม่เน้นยามันมันเน้นพฤติกรรมเราอะ
ค่ะค่ะ อืม
ทุกทรมานเพราะมันเป็นพวกนี้จะไม่มีแรงมันจะเพลียมากมันจะใช้แรงนิดนึงมันก็อยากจะนอนแล้วก็เลือดมันไม่เลี้ยงสมอง
อืม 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 ค่ะ บ้านหมุน
ยิ่งยิ่งยิ่งเวลาที่แบบเรากินข้าวนะ
ค่ะ
ช่วงกินเสร็จปุ๊บแล้วเลือดทั้งหมดมันจะไปรวมอยู่ที่กระเพาะมันก็ทั้งหมดอะ
เออ ค่ะ
เลือดมันจะไม่มีไปเลี้ยงร่างกายเลี้ยง
อืม อืม
สมองเนี้ย
หัวก็จะตื้อๆหน่อย
แล้วตัวมันจะมันจะซีๆคือนั่งทำงานในหัวหน้าสั่งงานแล้วแป๊บเดียวสั่งเสร็จลืมแล้ว
อืม เบลออืมค่ะ
พี่เล็กคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะมาเป็นกรดไหลย้อนนะคะพี่เล็กทานเนื้อสัตว์ หรือเปล่าคะ
ทานปกติค่ะแต่ว่าเนื้อวัวอะไรไม่ทานนะคะก็จะเป็นส่วนมากก็
แล้วก็ ค่ะ
ก็ผักเนี่ยเราก็จะเน้นกินอยู่แล้วน้ำพริกน้ำพริกผักแต่เนื้อเนื้อแบบ หมูไก่ปลาอะไรเงี้ยหมูก็ไม่ค่อยกินเราจะกินไก่เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็จะเน้นผัก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่มันต้นเหตุก็คือมาจากการกินรสจัด
รสจัดนะ
อืม
ใช่ค่ะก็คือเราสั่งข้าวมาเงี้ยก็จะมีพริกน้ำปลาใช่ป่ะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะตักช้อน แบบพูนๆเลยพริกแล้วก็เอาคั้นเอาน้ำปลาออกแล้วก็พริกมาเลา
อืม
กิน
นานไหมคะ
ค่ะ
ที่ทานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ มัน มันก็ไม่ได้เป็นมันเป็นเดือนๆค่ะ
อืม
แล้วก็กินพวกผัดพริกหนุ่มที่ใส่เครื่องใน
อืม
เราจะบอกเลยไม่เอาเครื่องในแล้วเอาแต่พริก
อืม
คือกินเสร็จแล้วใบสองใบสามเนี่ยมันมันข้างในเหมือนมันมีไฟอยู่ในตัวเลยมัน
พริกเยอะ
อืม
ระอุแต่นั้นก็ยังไม่สำนึกนะคะก็ยังคิดว่า
อ่าตอนนั้นยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวอ่าค่ะ
มันรสอร่อยอะไรอย่างเงี้ยกินเข้าไปเรื่อยๆแบบ
อืม
เริ่มหนักๆเข้าเอ๊ะเป็นอะไรพอกินแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังเรากินข้าวกินข้าวแค่นี้แบบยังไม่หมดจานแล้วมันเหนื่อย
ค่ะ
เราไม่รู้รู้ว่านั่นคืออาการเริ่มต้นของกรดไหลย้อนแล้วก็
อืม
วิบากกรรมเนาะอะไรปัจจัยทั้งทั้งในก็คือกิเลสที่อยากจะกินเผ็ดแล้วปัจจัยข้างนอกก็คือ
อืม
ไปนั่งทำงานเราทำอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปนั่งคือจะไปห้องไปเปลี่ยนห้องย้ายห้องไปตรงไหนเรานั่งอ่ะเราจะเจอแต่ตรงแอร์มันตกมาที่เรา
อืมอ๋อ
ทั้งวันเลยมันเหมือนฟีดเลยมันฟีดเลยทั้งวันแล้วมันทำให้ระบบ
ก็จะหนาวอืม ค่ะ เออ
เลือดลมเราระบบเลือดเราไม่เดิน
ค่ะ อืม
แล้วก็จะทำให้ระบบย่อยอาหารนี่แหละหายใจเอาแต่ความเย็นไปตลอดเวลามันน็อก
อืม
แล้วอย่างที่ว่าพี่เล็กเริ่มมาฟังท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เริ่มทานอาหารที่เป็นพืชนะคะแล้วรสจืดด้วยไหมคะ
เอ่อทำเป็นเรื่องเป็นราวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มาทำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่กี่ปีแต่คือของอาจารย์เนี่ยเน้นฟังธรรมะค่ะ
อืม
เน้นฟังธรรมะ
อืม
แล้วช่วงที่เราฟังธรรมะอะค่ะอาการหรือความเจ็บป่วยเราทุเลาลงบ้างไหมคะ จากที่พี่เล็กบอกว่าตอนแรกๆอะแทบจะวางร่างวางขันเลยอะค่ะ
อืม
ดีขึ้นนะคะหลังจากที่เราสำนึกผิด
อืม
แล้วก็ขออโหสิกรรมมันเหมือนกับมันเบาใจอะค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่ามันยังมีความทรมานทางร่างกายอยู่นะคะ
อืม
แต่มันเบาใจ
เบาใจก็แสดงว่าดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ อย่างน้อยมันทำให้เรามี แรงขับเคลื่อนไปทำงานได้เนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะมันเหมือนกับลากสังขารไปทำงาน
ค่ะแล้วก็ตอนที่เริ่มที่มาแบบปฏิบัติอย่างจริงจังเลยกับการดูแลตนเองเนี่ยค่ะนานไหมคะ
มามากินอาหารแบบอาจารย์หมอเขียวก็คือเมื่อประมาณสักปีสองปี
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบ เลิกเลยนะคะยังมีไข่
ค่ะ
อืม
กินไข่แต่ว่าด้วยความกินอย่างเงี้ยนะกินผักกินข้าวผักเราปลูกเองเรากินปรากฏว่าตัวเหลืองที่บ้านบอกเป็นโรคอะไร
อืม
แล้วแล้วเผ็ดยังทานอยู่ไหมคะ
<chuckles>
ไม่ค่ะไม่
อืมอ๋อเลิกเผ็ดนะเลิกเผ็ดนะ
อาจจะมีนิดนึง
อ๋อยังมีนิดนึงนะ
อืม
นิดนึงนิดนึงเอาแบบที่ร่างกายกินไปแล้วแบบรับได้เพราะว่าอย่าง
คะ
อืม
วันนี้เรากินถ้าเกิดเราลดเผ็ดพรุ่งนี้เรากินเป็นต้มผัก
อืม อืม
เออต้องสงสัยอะค่ะพี่เล็กบอกว่าได้ดูทาง YouTube
อืม
แสดงว่าสิบปีมาเนี่ยพี่เล็กเคยมาเข้าค่ายมั้งไหมคะ
ไม่เคยเพราะ
อื
ไม่เคย
ทำงาน
ม
นะคะ
ทำงานก็มีแบบว่าเออต้องมีสักวันหนึ่งต้องมีสักวันหนึ่งแต่นี้ก็ทำงานตลอดเออปรากฏว่าตอนยังไม่ค่อยมีกรุงเทพเนาะตอนนั้น
อ๋อ อืม ค่ะช่วงนั้นยังไม่
มันก็จะอยู่ต่างจังหวัดหมดแล้วนี่การเดินทางอ่ะเราต้อง
อ่า อ๋อไม่สะดวก
ใช่ใช่มันทั้งสัมภาระทั้งอะไร
อืม ต้องไปค้างหลายคืนอะไรด้วยอ่าค่ะ
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วมาค่ายของเราครั้งแรกเลยอะค่ะที่ไหนนะคะ
ที่แหละค่ะนี่เลยค่ะนี่แหละค่ะครั้งแรกนี่เลยค่ะ
ที่นี่ครั้งแรกก็คือค่ายเนี้ยครั้งแรก แล้วเมื่อสักครู่เห็นพี่บอกว่าไปที่ไหนนะคะที่เอ่อ
องค์กรพุทธศาสนา
องค์กรพุทธอ่าค่ะอันนั้น
อะไร
อ๋อพี่ไปตอนนั้นน่าจะประมาณ
ได้ไปใช่ไหมคะ อ่า
ประมาณมีนา
สุขุมวิทเนาะปีที่แล้วเนาะปี
ใช่ใช่
ค่ะ
น่าจะปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนั้นคือได้เข้าไปก็ฟังอาจารย์
แต่ อันนี้เห็นได้ฟังแบบสดๆเลยค่ะค่ะ
ด้วย อ่าค่ะค่ะอ๋อแล้วก็ถ้าครั้งนี้
แล้วรู้สึก รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ครั้งแรกก็แบบปลาบปลื้มปิติมากได้แบบได้เห็นอย่างน้อยถ้าได้เห็นแบบซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะพวกจิตอาสาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ฟังธรรมะอาจารย์มันได้รับความสดชื่นค่ะ
อื ม <laughs> ค่ะ
ได้รับพลังค่ะ
อืม
จริงๆนะคะ
แล้วแล้วอาการดีขึ้นไหมคะหมายถึงว่าเราดู
มาแล้วได้รับพลัง
อ่ะ
ทาง YouTube เราปฏิบัติเราอาการเราหายไปไป
ใช่ ให้ให้ให้ตอนไหนว่างั้นอ่า
ไปดีขึ้น
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะมันมันต้องใช้เวลา
ค่อยๆค่อยๆทุเลาอาการต่างๆค่อยๆทุเลาลง
ค่อยๆใช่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 ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
จนทุกวันนี้ตอนนี้ตอนนี้มีอาการอยู่ไหมคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า
อ่า
มันที่มาอบรม
ค่ะ
ปกติเราถ้ากินข้าวถ้าอยู่บ้านจะเดินเดินทั้งวันแต่เรากินปุ๊บเรามานั่งเกิดอาการท้องอืดสามวัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋
พอกินแล้วเราก็จะกินน้ำ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แล้วมันไม่เดินย่อยท้องอืดทีนี้วันนี้ลองทดลองใหม่
อ่าค่ะ อืม อืม
พอดีมีมื้อกลางวันมีซุปผัก
ค่ะ
มากินก่อนใช่ไหมคะกินซุปผักแล้วเราก็จะตัดไม่กินของสด
ค่ะ อ่า
ผักบุ้งผักสดแล้วก็ส้มตำเราไม่กิน
ค่ะ กินผักลวกแทน
ใช่กินของที่เป็นผักสุกๆปรุงสุกแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น อ่าค่ะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
แล้วพี่เล็กรู้สึกว่าการที่เราดูทาง YouTube กับการที่เรามาเข้ารับการอบรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้มีความแตกต่างไหมคะในการที่เรียนรู้ยาเก้าเม็ดอะค่ะ
แตกต่างมากเลยค่ะอย่างเรื่องของมาฟังธรรมะของอาจารย์เนี้ยค่ะเราได้ฟังสดแล้วเราก็ได้สงสัยอะไรได้สามารถถามได้นะคะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ได้มาชิมอาหารคือเราปรุงเองเงี้ยเราก็ไม่รู้จืดคือขนาดไหน
อืม อืม <laughs> จืดขนาดไหน
ค่ะแล้วก็มาได้มาชิมค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เล็กดูมาตอนนี้เราก็อบรมมาสักระยะแล้วนะคะพี่เล็กชอบยาเทคนิคเม็ดที่เท่าไหร่คะ ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราประทับใจมากเลย
ก็ยัง ยังเหมือนเดิมไว้ที่แปด
อืม ยังไงก็ยังใช้ธรรมะ
สำคัญมาก
ใช้ธรรมะขอข้อที่แปดของอาจารย์
ใช่
เพราะฟังทุกครั้งก็ประทับใจ
ใช่ค่ะคือทางกายทางกายเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองจะไม่ค่อยเป็นโรคจุกจิกจะเป็นก็เป็นหนักๆนี้แต่ว่าตอนนี้เราก็รับมือได้แล้ว
อืม อืม ค่ะอืม
แต่ว่า ธรรมะเนี่ยอย่างเราอยู่กับที่บ้านมันจะมีผัสสะเยอะ
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยกับคนคนแก่แม่ที่สูงอายุก็จะมีแกจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กวัยรุ่นก็คือหลาน
อืมค่ะค่ะ อืม อืม อืม
น้องที่วัยใกล้กันมันก็จะมีหลายเวอร์ชั่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เราก็ต้องคอยปรับ
อืม
มันก็ต้องใช้ธรรมะของอาจารย์โดยเฉพาะทบทวนธรรมค่ะ
ค่ะ ทบทวนธรรม
ช่วยได้เยอะมากและเห็น
อืม เยอะมากเลยใช่ไหมคะอืม
เห็นเห็นผลมากจากเราที่เราเคยไปปฏิปฏิบัติธรรม
ค่ะหลับตา
หลายที่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นบทบอกว่าให้เออปล่อยปล่อยว่างอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้มันทำยังไง
อ่าอ่าอ่า ใช่ แต่พอมาบททบทวนธรรมของอาจารย์นี่มันชัดเจนเลยใน
ค่ะแต่ ขออาจารย์ มันเจาะลึก
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา
ค่ะ
มันทำให้เราหลุดพ้นได้เนาะ
ใช่ค่ะกูทำมาอะไร
ค่ะ คุณธรรมะ
แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนี้แบบที่บอกว่าเริ่มต้นที่เราทำดีที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมค่ะค่ะ
คือเราต้องทำนะถ้าเราจะไปบอกให้ใครทำเนี่ยเราต้องทำให้เขาก่อนให้ดูก่อนอะไร
อืม ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่อืม
แล้วที่พี่เล็กบอกว่าเราเป็นมาสิบปีอะค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็มาดูแลตามหลักแพทย์วิถีธรรม การที่เราเป็นหนักๆค่ะถ้าเทียบตอนนี้หายไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม
เอ่อถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หายไปประมาณแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ดีมากเลยนะคะ
อืมอ๋อ เหลืออีกแค่
ค่ะ
แล้วตอน
ยี่สิบนะ
ค่ะแล้วตอนนี้ที่อาการเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่เล็กรู้สึกทุกข์ทรมานใจไหมคะว่าเออทำไมไม่หายสักทีเลย
ไม่ ไม่อย่างเงี้ยวันเนี้ย
อืม อืมค่ะ
สามวันแรกที่เรากินแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์ท้องอืดหรือว่าจุกมากเลยนะคะ
อ่า ท้องอืดอ่าค่ะ ค่ะ
จุกแล้วมันจะมีลมมันมาตีเข้าเส้นมันทำให้เราปวดปวดสะโพกปวดตรงไหนที่เรานั่งทับอะค่ะ
อืม อืม อ๋อค่ะเออ
มันไม่เดิน ก็นั่นแหละออกกำลังกายเนี่ยยกมาชิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางใจอะค่ะแบบเอ้ยเราเรา
อืม อืมอืมอืม มาชิ่งเหา อืม
ดีมากเลย
ค่ะ
เรารับกับมัน
นะคะ
ค่ะ
ได้อะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
เรามีวิธี
คือพี่เล็กอะ ได้ยาก็คือได้ยาเม็ดเลิศเลยนะคะคือจริงๆคนที่จะได้ยาเม็ดเลิศเนี่ยมันยากนะคะ
ใช่ ใช่ อืม
แม้กระทั่งตัวกุ้งเองโอ้โหกว่าจะได้ยาเม็ดเลิศนี่ก็ยากจริงๆแล้วพี่เล็กเนี่ยค่ะเท่าที่เห็นนะคะ
อืม นะ
ก็คือหายเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยค่ะเป็นจุดสำคัญเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่
ทำให้อาการเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า
อืม
ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าพี่เล็กอยากจะบอกพี่น้องที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ได้รับชมตอนนี้ค่ะเราจะแนะนำยังไงดีคะ
สิ่งแรกก็คือเรื่องใจค่ะ
ค่ะ
ใจเราเนี่ยถ้ามันเบาแล้วอะไรมันก็จะเบา
อืมค่ะ
นะคะ ใช้ธรรมะของอาจารย์นะคะศึกษาดูทาง YouTube หรือมาเข้าค่ายลองมาสัมผัสเข้าค่ายนะคะมันจะไม่เหมือนกับดู YouTube เพราะเราสามารถสัมผัสกับจิตอาสาอะไรเงี้ยมีอะไรเราก็สอบถามได้ที่ตรงไหนที่เราสงสัยหรือเรามีอาการนะคะ
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่า
ก็จิตอาสาจะมีคำตอบหรือถามอาจารย์ก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยสิ่งสำคัญเลยกินแล้วต้องเดินค่ะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงถ้าจะให้เห็นผลคือต้องผายลมแล้วก็ทานผัก
ค่ะ
ผักก็คือเป็นผักฤทธิ์เย็นค่ะ
ผักลวก อืม
ฤทธิ์เย็นแต่ต้องมีเหมือนกับฤทธิ์ร้อนปนด้วยนะคะเพราะเย็นมากๆพวกนี้มันก็จะ
อืม ท้องอืดอืมใช่ใช่ค่ะค่ะ
เลือดลมเดินไม่ดีค่ะ ค่ะ แล้วก็ ทานออกกำลังกายค่ะกดจุดเพราะว่าวันนี้วันสองวันนี้
อืม วันนี้มีแช่มือแช่เท้าตอนเช้าค่ะ
สองสองวันนี้นะคะพอท้องอืดแล้วมันสะท้อนที่จุดนี้เลยค่ะ
อืมอ๋อกระเพาะอาหารค่ะ
จุดกระเพาะ ค่ะปวดมันจะปวดมากเลยค่ะลมมันเข้าค่ะแล้วนั่งเนี่ยนั่งฟังอาจารย์ก็กลัวซาไปเนี่ยกดกดกดก็จะดีขึ้นค่ะที่สำคัญเนี่ยที่เราได้มาพบธรรมะได้มาพบอาจารย์หมอเขียวตรงเนี้ย
อืมค่ะ อืมอ๋อค่ะ ค่ะโอ้ ค่ะ อืม
พอเราฟังธรรมะเรารู้เลย พุทธแท้ๆเราไปหามาทั้งชีวิตมันไม่เจอธรรมะอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เรามาเจอสัตตบุรุษแล้วก็ย้อนถามตัวเองอีกกี่สิบชาติเราจะเจออย่างนี้
อืม อืม จะได้เจออย่างนี้อ้าค่ะ
อืม ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะที่วันนี้เราได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องได้รับองค์ความรู้ที่พี่เล็กได้รับจากในค่ายแพทย์วิถีธรรมเรานะคะก็ขอขอบพี่เล็กมากมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เล็กค่ะ
ค่ะ
เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะก็ติดตามประสบการณ์ของชาวค่ายพี่น้องของเราอีกหลายๆท่านนะคะยังมีอีกหลายๆโรคนะคะที่ให้เราได้ร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีและก็มีประโยชน์นะคะวันนี้ก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ท่านสามารถติดตามรับชมรายการดีๆของเราอีกมากมายได้ทาง YouTube หมอเขียวแฟนคลับ Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ